แบบฝึกหัด 6.10 หน้า 22 นะคะ ข้อ 1 ค่ะ ให้นักเรียนหาความยาวรอบรูป ข้อ 1 นะคะ มีรูปสามเหลี่ยมมาให้นะคะ โดยบอกความยาวด้าน 1 ด้านนะคะ คือ 6.5 เซนติเมตร นักเรียนดูสัญลักษณ์นี้นะคะ บอกให้เรารู้ว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ซึ่งความยาวด้านของทั้ง 3 ด้านยาว 6.5 เซนติเมตร ถ้าเราจะหาความยาวรอบรูปนะคะ เราก็จะนำความยาวของทั้ง 3 ด้านนี้มาบวกกันนะคะ 6.5 บวก 6.5 บวก 6.5 ได้เท่ากับ 19.5 หรือนักเรียนจะใช้การคูณก็ได้นะคะ โดยนำ 6.5 คูณ 3 ก็จะได้ 19.5 นะคะ หน่วยเป็นเซนติเมตร ต่อไปค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ บอกความยาวด้านมา 2 ด้าน ด้านนี้ยาว 6 วา ส่วนด้านนี้ยาว 4 วา และสัญลักษณ์นี้นะคะ บอกให้เรารู้ว่า 2 ด้านนี้ยาวเท่ากันนะคะ ดังนั้นด้านที่เหลือก็จะยาว 4 วา ความยาวรอบรูปนะคะ นำความยาว 3 ด้านนี้มาบวกกันนะคะ 4 บวก 6 ได้ 10 10 บวก 4 ได้ 14 ได้เป็น 14 วา ต่อไปข้อ 3 นะคะ มีความยาวของทั้ง 3 ด้านมาให้ เราก็จะนำความยาวทั้ง 3 ด้านมาบวกกันนะคะ 7.9 บวก 6.6 บวก 10.2 ได้เท่ากับ 24.7 หน่วยเป็นเมตรนะคะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ มีความยาวมาให้ทั้ง 3 ด้านนะคะ นำมาบวกกันนะคะ 11.7 บวก 8.2 บวก 4.2 ได้เท่ากับ 24.1 หน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ บอกความยาวมา 2 ด้าน ด้านหนึ่งยาว 8.1 เมตร อีกด้านหนึ่งยาว 10.6 เมตร และมีสัญลักษณ์นี้นะคะ บอกให้เรารู้ว่า 2 ด้านนี้ยาวเท่ากันนะคะ ดังนั้นความยาวรอบรูปนะคะ เราก็จะนำ3ด้านนี้มาบวกกันนะคะ 10.6 บวก 10.6 บวก 8.1 ได้เท่ากับ 29.3 หน่วยเป็นเมตรนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ บอกความยาวมา 1 ด้านนะคะ คือ 38.5 เมตร และสัญลักษณ์นี้นะคะ บอกให้รู้ว่า 3 ด้านนี้ยาวเท่ากัน ซึ่งทุกด้านจะยาว 38.5 เมตร เท่ากันนะคะ ถ้าเราจะหาความยาวรอบรูป เราก็นำ 38.5 คูณ 3 หรือนำ 38.5 มาบวกกัน 3 ตัวนะคะ 38.5 คูณ 3 3 5 15 ใส่ 5 ทด 1 3 8 24 บวก 1 เป็น 25 ใส่ 5 ทด 2 3 3 9 บวก 2 เป็น 11 ได้เป็น 115.5 เมตร ต่อไปข้อ 7 ค่ะ บอกความยาวมาให้ทั้ง 3 ด้านนะคะ ความยาวรอบรูปก็จะเท่ากับ 5.6 บวก 6.5 บวก 10 ได้เท่ากับ 22.1 หน่วยเป็นเซนติเมตร ต่อไปข้อ 8 นะคะ มีความยาวด้านมาให้ทั้ง 3 ด้านนะคะ นำมาบวกกันนะคะ 4.5 บวก 3.5 บวก 5.7 ได้เท่ากับ 13.7 หน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ